เรามาดูสอวนปี หกสิบเจ็ด ข้อ สามสิบเอ็ด กันต่อนะครับ ข้อนี้บอกว่าเกลืออลูมิเนียมซัลเฟต สิบสามจุดหกแปด กรัม จะมีจำนวนไอออนทั้งหมดเท่าใด ถามจำนวนไอออนในเกลืออลูมิเนียมซัลเฟต ก็แปลว่าเกลือตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นสารประกอบประเภทอะไรครับ ที่สามารถแตกตัวเป็นไอออนได้เนาะ ก็คือสารประกอบไอออนิก เราก็ต้องรู้สูตรของอลูมิเนียมซัลเฟตก่อนใช่ไหมเราถึงจะเอาไปหาต่อได้นะครับ เราก็มาดูครับว่าสูตรมันจะเขียนว่ายังไงเนาะ อลูมิเนียมเรารู้ไหมครับ อลูมิเนียมเขียนยังไงธาตุอลูมิเนียมก็คือ เอ แอล ใช่ไหม แล้วมันก็เกิดเป็นพันธะไอออนิกกับซัลเฟตครับ ซัลเฟตมาจากซัลเฟตไอออน เขียนสูตรว่า เอส โอ สี่ สองลบ ถ้ามันเป็นไอออนแบบนี้ก็หมายความว่าอลูมิเนียมก็ต้องเป็นไอออนด้วย แล้วถ้าเราจะเรียงอิเล็กตรอนอลูมิเนียมเนี่ยมีเลขอะตอม สิบสาม ก็แปลว่าอิเล็กตรอนมันก็ต้องเท่ากับ สิบสาม ในสภาวะที่เป็นกลางด้วยเหมือนกันเนาะ ก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น สองแปดสาม ครับ ตัวอลูมิเนียมก็เลยเกิดเป็นไอออนเท่าไหร่ดีครับ มันจะให้อิเล็กตรอนไปสามตัวใช่ไหม พอให้อิเล็กตรอนไปประจุลบออกไปสาม ก็จะกลายเป็นประจุสามบวกนั่นเองครับ อพออยู่ด้วยกันแบบนี้ทำไงดีครับ จึงจะเกิดเป็นสารประกอบได้เนาะ ก็นี่เลยคูณไขว้ตัวเลขใช่ไหมเราจำได้นะครับว่าเอาสามกับสองคูณไขว้กันแบบนี้ครับ ก็จะได้เป็น เอ แอล ได้เลขสอง เลขสองที่คูณไขว้มา แล้วก็ เอส โอ สี่ ได้เลขสามครับ เอส โอ สี่ ได้เลขสามเราก็ต้องวงเล็บแบบนี้นะครับ ได้แล้วนี่ก็คือสูตรของอลูมิเนียมซัลเฟต ในอลูมิเนียมซัลเฟตนี้ที่เรารู้แล้วเนาะว่ามันมาจากอลูมิเนียมสามบวกกับซัลเฟตสองลบอย่างเงี้ยครับอลูมิเนียมไอออนกับซัลเฟตไอออนก็แสดงว่ามันจะแตกตัวให้ไอออนหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าจะแตกตัวให้อย่างละเท่าไหร่ด้วยอัตราส่วนเท่าไหร่ เราลองมาเขียนสมการการแตกตัวกันดีกว่าเนาะ จริงๆเราพอจะเดาได้จากตรงนี้นะครับว่าจะได้อลูมิเนียมสามบวกสองตัวแล้วก็ซัลเฟตไอออนสามตัวก็รวมกันเป็นไอออนบวกและลบมีทั้งหมดห้าตัว แต่ว่าเพื่อความชัดเจนนะครับเราลองมาเขียนสมการสักหน่อยดีกว่าจะได้เป็นการทบทวนเรื่องไอออนิกไปด้วยนะครับ เอ แอล สอง เอส โอ สี่ วงเล็บสาม แตกตัวครับกลายเป็นอะไร เอ แอล สามบวกบวกกับ เอส โอ สี่ สองลบ สมการเคมีจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเราทำการดุลสมการใช่ไหมอลูมิเนียมตัวนี้ห้อยสองเนาะมันก็จะต้องแตกเป็นอลูมิเนียมสามบวกสองตัวครับ แล้วก็ซัลเฟตที่ห้อยสามก็จะแตกเป็นสามนั่นเอง ดังนั้นก็แปลว่าในหนึ่งหน่วยสูตรของตัวนี้ จะแตกตัวให้ไอออนทั้งหมด สอง และ สาม ครับ รวมเป็น ห้า ไอออนครับ เดี๋ยวจะเขียนรวมกันเลยนะครับ แต่ว่าการแตกตัวนี้เนี่ย ถ้าเรามองเป็นแค่ หนึ่ง ตัวหรือหนึ่ง หนึ่งหน่วยสูตรของไอออนิก ก็จะแตกออกเป็น สอง กับ สาม ไอออน แต่ถ้าเรามองสารปริมาณที่เยอะกว่านั้นครับ เรามองเป็นโมลใช่ไหมเวลาเราเขียนสมการเนี่ย เราก็จะนิยมมองเป็นโมลเป็นก้อนใหญ่เลยเนาะ ก็คือสารตั้งต้นตัวนี้ หนึ่ง โมล หนึ่ง โมลนี้ก็คือดูตามอัตราส่วนโมลที่เราดูสมการเลยนะครับ หนึ่งโมลตัวนี้แตกตัวให้อลูมิเนียม สอง แล้วก็ซัลเฟต สาม รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ รวมกันเป็น ห้า โมลไปเลย แบบนี้นะ เดี๋ยวเขียนกำกับหน่อยนะครับว่า แตกตัวให้ไอออนรวมกันทั้งหมด ห้า โมลครับ นั้น ห้า โมลตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น ห้า โมลไอออนนั่นเอง แต่โจทย์ถามอะไรครับเนี่ย โจทย์ถามว่าจำนวนไอออนจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม โจทย์ไม่ได้ถามเป็นโมลเนาะ เราก็ต้องไปแปลงโมลตรงนี้ครับ ให้มีความสัมพันธ์กับจำนวนไอออน การแปลงเราจะใช้อะไร เราก็ต้องใช้นิยามของโมลกับจำนวนอนุภาคใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะทดไว้ตรงนี้เนาะ ทดไว้ว่าสารใดๆก็ตาม หนึ่ง โมลจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาคนะครับ นั้นในข้อนี้อนุภาคเป็นไอออน เราก็จะเรียกได้ว่า หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ไอออนนั่นเอง ถ้าเราบอกว่า หนึ่ง โมลให้ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม แต่ถ้าแตกตัวมา ห้า โมล เราก็เอา ห้า คูณตัวนี้ไปเลยได้ใช่ไหม ก็จะตอบ ห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง แบบนี้ แต่ถามว่าทำแบบนี้ถูกไหม อ่า เราลองมาดูนะครับว่าถ้าเราจะตอบว่ามีจำนวนไอออนทั้งหมด ห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ก็แปลว่าเราจะต้องมีสารตั้งต้น เท่ากับ หนึ่ง โมล ต้องมีเกลือตัวนี้ หนึ่ง โมล แต่เกลือที่เรามีใช่ หนึ่ง โมลไหม เราไปดูที่โจทย์ครับ โจทย์บอกว่ามีเกลืออยู่ สิบสามจุดหกแปด กรัม อ่า สิบสามจุดหกแปด กรัมนี้ใช่เกลือ หนึ่ง โมลไหม วิธีการก็คือเราจะต้องเชื่อมโยงหน่วยกรัมตัวนี้ครับ แปลงให้เป็นโมล โดยการใช้มวลต่อโมลครับ อ่า เราก็ต้องไปหามวลต่อโมลของตัวนี้ใช่ไหม ไปดูมวลของอลูมิเนียมนะครับ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ห้อยสองคูณไปก็เป็น ห้าสิบสี่ อ่ะ เราก็ทดไว้ ห้าสิบสี่ ตรงนี้ ต่อไปซัลเฟต สามสิบสอง บวกกับออกซิเจน สิบหก สิบหก สี่ หกสิบสี่ หกสิบสี่ บวก สามสิบสอง เป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบหก เนาะ เก้าสิบหก เราก็คูณกับ สาม แล้วก็เอาผลคูณตรงนี้ไปบวกกับ ห้าสิบสี่ อีกทีนึง อ่ะ ก็จะได้มวลต่อโมลเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสอง กรัม per โมลครับ ดังนั้นครับ แปลว่า หนึ่ง โมลหรือ สามร้อยสี่สิบสอง กรัม จะแตกตัวให้ ห้า โมลไอออน ใช่ไหม แต่เรามีอยู่จริงถึง สามร้อยสี่สิบสอง กรัมไหมครับ ไม่ถึงใช่ไหมครับ เรามีอยู่จริงแค่ สิบสามจุดหกแปด ซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนว่าไอ้ สิบสามจุดหกแปด เนี้ยมันคิดเป็นกี่โมล แล้วก็ค่อยไปคูณกับ ห้า โมลไอออนตรงนี้ก็จะได้เป็นจำนวนไอออนที่แท้จริง โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้ factor กันนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเริ่มด้วย ห้า โมลไอออน จะให้จำนวนไอออนทั้งหมด ห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ไอออน โอเคไหม ห้า โมลแตกตัวให้เท่านี้นะ เราก็จะได้หน่วยไอออนที่เราต้องการมาแล้ว มาตั้ง factor กันนะครับ เขียนหน่วยที่เราต้องการนะก็คือ ต้องการไอออน ถ้าเราจะมาใช้เทียบได้เลย ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ก็คือจำนวนไอออนเนี่ยมีทั้งหมด ห้า โมล คูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ถ้ามาจากอลูมิเนียมซัลเฟต หนึ่ง โมล โอเค เดี๋ยวใช้สัดส่วนตรงนี้มาในการเทียบครับ เราตั้งครับ ห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อันนี้เราจะได้เป็นไอออนแล้ว จำนวนไอออนเท่านี้มาจากอะไร มาจาก หนึ่ง โมลของเกลืออลูมิเนียมซัลเฟตครับ อันนี้จริงๆ ถ้าใคร get แล้วเนาะ ก็รู้เลยนะครับว่าจะต้องทำตัวนี้ให้เป็นโมลนะทำสิบหก ทำ สิบสามจุดหกแปด ให้เป็นโมล แล้วก็เอาไปคูณกับ ห้า แล้วก็ตัวนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้อยากแสดงวิธีทำสักหน่อยนะครับ เผื่อว่าเรากลับมาดูเนี่ยจะได้รู้ว่าเออมันคืออะไรยังไงเนาะ ต่อไปครับ เราต้องการตัดอะไรทิ้ง เราต้องการตัดโมลทิ้งใช่ไหม ข้อมูลที่จะเชื่อมโยงจากโมลไปหากรัมได้ก็คือโมลต่อโมลตัวนี้ครับ คูณอะไรเลยครับ เอาโมลไว้ข้างบน เพราะเราต้องการตัดโมลเนาะ หนึ่งโมลของเกลือ อันนี้จะขอเขียนสูตรแบบเต็มๆไปเลยนะครับ มี สามร้อยสี่สิบสอง กรัม แต่ถ้าเรามีเกลืออยู่จริงไม่ถึง สามร้อยสี่สิบสอง กรัมใช่ไหม เรามีอยู่จริงเท่ากับ สิบสามจุดหกแปด กรัมตัวนี้ เราก็จัดการคิดเลขมาเลยนะครับ ถ้าเราลองคิดแบบเดาๆนะครับ เราเห็น หกจุดศูนย์สอง ตรงนี้เนาะ มันน่าจะประมาณเป็นแค่ หก ก็พอ เพราะถ้าเราไปดูที่ choice นะครับ choice มันถือว่าค่อนข้างห่างเลยคำตอบ ถ้าอันนี้คูณสิบกำลังยี่สิบสองเหมือนกัน อันนี้เป็น สี่จุดแปด กับ เก้าจุดหก ใช่ไหม อันนี้ก็ถือว่าห่าง ส่วนอันนี้ โอ้โห เพิ่มกำลังเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ห่างกันไปเลย นั้น หก ตัวนี้จากในการแทนค่าตรงนี้นะครับ เราปัดเป็นแค่ประมาณ หก ก็พอ ไม่ต้องเอาทั้ง หกจุดศูนย์สอง มาคิด หก ตัดกับ สามร้อยสิบสอง ได้ใช่ไหม หก ห้า สามสิบ หก เจ็ด สี่สิบสอง แล้วก็ สิบสามจุดหกแปด ตรงนี้น่าจะตัดได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เอ่อ ถ้าเอา สี่ คูณ อันนี้ประมาณเนาะ จะได้ประมาณ ห้าสิบสอง งั้นเราก็ประมาณประมาณไปเลยนะครับว่า สิบสามจุดหกแปด น่าจะตัดตรงนี้ได้ประมาณ สี่ ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็ ห้าส่วนสี่ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง กว่าๆเลยนะครับ โอเคไหมครับ งั้นเราก็ตอบเลยไหมครับว่าได้คำตอบเป็น หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ครับ ลองไปกดเครื่องคิดเลข confirm ได้เลยนะครับ หน่วยจาก factor เราก็จะตัดกันทั้งหมดแล้วใช่ไหม เราจะตัดโมลทิ้ง ตัดกรัมตรงนี้ทิ้ง ก็จะเหลือหน่วยเป็นไอออนครับ ก็ได้คำตอบเลยครับว่า ข้อนี้จะแตกตัวให้ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ไอออนครับ โอเคนะครับ ก็ตอบคอควายเลยครับ สมมติว่าตอนนี้เราเข้าใจวิธีแบบเป็นแบบยาวๆอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมครับ ว่าที่มาอะไรเป็นยังไงเนาะ ถ้าเราคิดแบบเร็วๆอ่ะนี่นะอลูมิเนียมซัลเฟตครับ สูตรแบบนี้ใช่ไหมเรามีความเข้าใจเบื้องต้นมาแล้ว เราก็รู้ว่ามันแตกตัวให้อะไรบ้าง อลูมิเนียมสามบวกกับซัลเฟตสองลบแบบนี้นะครับ แล้วมันห้อยอะไร มันห้อยสามใช่ไหม ก็แสดงว่าซัลเฟตไอออนต้องแตกมาทั้งหมด สาม โมลนะครับ แล้วอลูมิเนียมก็แตกออกมาเท่ากับ สอง โมล รวมกันเป็น ห้า โมล เรารู้ว่า ห้า โมลเนี่ย ห้า โมลไอออน มันจะมีจำนวนโมเลกุลทั้งหมด เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยครับ มีจำนวนไอออนทั้งหมด ห้าคูณหกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม เนาะ แต่อันนี้ต้องมาจากสารตั้งต้นเท่ากับ หนึ่ง โมลถูกไหม แต่ว่าสารตั้งต้นเรามีอยู่จริงแค่เท่าไหร่ เรามีอยู่จริงแค่ สิบสามจุดหกแปด เราก็ต้องเปลี่ยน สิบสามจุดหกแปด ให้กลายเป็นโมลนะครับ สิบสามจุดหกแปด ตัวนี้ โดยการนำอะไรครับ มวลที่เป็นกรัมอยู่จริง สิบสามจุดหกแปด แล้วก็หารด้วยมวลโมเลกุล ก็เป็นการเทียบเนาะ เป็นการเทียบว่าถ้า ห้า โมลมีเท่านี้นะ แล้วถ้าเท่านี้โมลจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะครับ